ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมนะครับ Gamergame Channel วันนี้
ไม่ต้องเอาไอ้การการไม่ต้องเอาไอ้การลง ลงไปเอาสวัสดิ์
วันนี้เราก็มาเล่นเกมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราก็มาทัวร์กองหินอีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนบ่ายประมาณบ่ายสองน่าจะทำคลิปอ่าไปเที่ยวนะครับ อยู่โคราช ก็ วันนี้เราอยู่ใครครับเป็นตากล้องครับ
โอ้โหตะกล้องนี่ก็คือ มอดแคทกัมมิ่งนะครับตะกล้อง
และและคุณแล้วคุณเก็บบอลชื่ออะไรครับ แล้วคุณเก็บบอลชื่ออะไรครับ
ขี้โมโหครับ
ไปครับ เราจะพาเราจะมาชมอ่าเด็กอ้วนเตะบอลนะครับ
ครับ
คุณครับเตะไปไหน เร็วๆวิ่งไปเก็บ ผมลงไปด้วยดีกว่า
ครับ
ถ่าย
<laughs> ไปครับ
อะไร
ไปครับไปเลยครับ
ไปเลย
ไปครับไปเลยครับ เตะขึ้นมาครับเตะขึ้นมา <laughs> สูงๆครับสูงๆ เอ้ยเอ้ย ไล่รับไม่ทันครับ คุณกันครับขึ้นมาครับ
ร้อนมากครับ เอ้า คุณจะโยนทำไมครับ
เดี๋ยวผมไปเก็บเองครับ
โอ้โหอะไรผมไปเก็บ
คุณหมอครับใจเย็น
คุณพ่อครับเตะมาครับไอ้ไทย
คุณหมอครับเป็นไรครับ
เป็นแล้วครับ
คุณหมอพิการหรือเปล่า โอ้ โอเคครับรีบขึ้นมาครับ
โอ้ย เฮ้ย
โอ้คุณครับจะบอกเท่านั้นไม่ได้หรอกนะครับ ว้า
โอ้ยร้อนจะตาย
ยี่สิบปีผ่านไป
สามสี่ห้าปี
ทำไมนะ
ลูกเอาคนเหนื่อยจังเลย โอ้ยหนอหนอหนอตัวเองยังไวเรียน
มึงเป็น เป็นเชี่ยอะไรเขียน ฮะ
คุณครับส่งมาเลยครับ
ติดเป็นชั่วโมงไงก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะ
คุณมดครับโยนมาครับคุณมด ไม่ต้องเตะก็ได้ครับคุณมด
ออกมา
ไม่ใช่ให้พี่ไก่ตอนนั้นพี่มดทำไงถึงน้ำมันตกฟรี พี่มดขึ้นมาครับ พี่ไก่ พี่เกมเกม คุณมดแท็กซี่ด้วย
เดี๋ยวผมช่วยมาแค่เกมมิ่งก่อนไป รถบัสไม่เอาหรอกครับ
พี่มด
ไปเล่นซอมบี้ไปเล่นตรงต้นไม้เหมือนเดิมไหมครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันก็เดินกลับมาเอง
เออมันก็เดินกลับมา
ไม่มาเลย
วันนี้สนุกไหมครับ
ร้อนครับ
แต่ยังไม่ปิดนะครับ
อะไรพี่ไก่
ก็ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในร่มกันแล้วครับ
บอล
อยู่กับมอสแคทเกมมิ่งครับ
ครับ
มอสแคทเกมมิ่ง
อย่าลืมไปกดติดตามนะครับสร้างช่องแล้วครับ
โอเคครับอย่าไปลืมอย่าลืมไปกดติดตาม
ให้ให้คุณ
ช่องมอสแคทเกมมิ่งนะครับ
ให้คุณกายให้คุณเกมมาเกมทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อช่องไว้นะครับ
แล้วคุณแล้วคุณเลื่อนหาลงเรื่อยๆนะครับเป็นรูปช้างครับ
เป็นรูปช้างสีสีอะไรครับ
สีฟ้า
มันจะเขียนว่ามอส M M ใหญ่นะครับแล้วก็วัก C ใหญ่ใช่ไหมครับ
M ตัวใหญ่ โอ เอส ตัวเล็กแล้วก็ ผมจะทูแอดวานครับใครอยากติดตามก็จดเอา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอันนี้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้านล่างเองนะครับถ้าสนใจ
เอาเอาเอาปิดไปถ่ายคลิปครับ
พี่ไก่วันนี้พี่ไก่จะเล่นอะไร
คนติดตามกำลังนิดนะครับใครเป็นผู้ติดตามคนแรกๆของผมก็เออ ขอบคุณครับ
ผมก็ไปติดตามเขาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็น
เหลือแต่ผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตาม เดี๋ยวผมไปติดตามเลยครับ
ก็เขาเขาก็ทำคลิปสนุกดีนะครับ
ครับ
แต่ผู้ติดตามของผมก็น้อยเหมือนกันครับสิบแปดคนก็ไปกดติดตามก็ได้นะครับถ้าสนใจจะมีคลิปสนุกสนุกกับคุณมอสแคทเกมมิ่งมาให้นะครับ
ครับ แต่บางครั้งผม แต่ถ้าคุณอยากเห็นผมช่วงเปิดเทอมนี้ก็เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์บางครั้งครับ
บาง
ผม
บางอาทิตย์ครับบางเสาร์อาทิตย์บางอาทิตย์
ครับแล้วคุณจะได้เจอผมครับ อย่าลืมครับเสาร์อาทิตย์
ครับ
อย่าลืมมาดูคุณ Gamergame Channel กันด้วยนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากครับเหงื่อแตกครับ
คิดว่าผมไม่เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
เหงื่อแตกครับ ร้อนว่ะ ใช่
เหนื่อย ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ให้เกมเมอร์เกมทำคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามในช่องมอสแคทเกมมิ่งด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บายบาย